คลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Share Screen นะครับสำหรับ Host นะครับหรือคนที่เป็นผู้เปิดห้องประชุมนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ เครื่องมือที่สำคัญที่สุดก็คือ Share Screen นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป็นเครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้มาจากคอมพิวเตอร์นะครับประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเครื่องมือที่ชื่อว่า Share Screen ตรงนี้นะครับโอเคครับสิ่งแรกที่ Host ควรทำก็คือ ตั้งค่าการแชร์หน้าจอนะครับก็คือตั้งให้เป็น multiple นะครับ participant หมายความว่าต้องการให้คนอื่นแชร์กับเราได้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับเครื่องมือการแชร์นะครับเราก็สามารถที่จะแชร์ได้เลยครับตรงนี้นะครับแชร์นะครับ แชร์นะครับมันจะทำได้หลายอย่างนะครับก็คืออย่างแรกคือ basic share นะครับก็คือตรงนี้ครับ share screen นะครับของผมมี2จอนะครับก็จะแชร์ได้2จอ ส่วนใหญ่ท่านจะแชร์ได้ที่ไวท์บอร์ดตรงนี้นะครับแชร์ได้ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถที่จะ แชร์ได้เลยนะครับตรงนี้นะครับต่อไปครับ Advanced นะครับตรงนี้นะครับ Advanced หมายความว่าเราสามารถที่จะใช้ PowerPoint Virtual Background ก็ได้นะครับหรือว่า Point of Screen หมายความว่า เราสามารถที่จะกำหนดนะครับว่าเราจะเอา ตรงไหนนะครับในการ เนี่ยเราก็ลาก drag นะครับเราก็จะสามารถกำหนดได้ว่าเราจะเอาพื้นที่ตรงไหนในการแชร์นะครับหรือจะเป็นแค่คอมพิวเตอร์ audio หรือจะแชร์แค่วิดีโอเป็นไฟล์นะครับหรือจะแชร์แค่ หรือจะแชร์เป็นคาเมราตัวที่2นะครับถ้ามีกรณีมี2กล้องนะครับอะไรประมาณนี้นะครับ แชร์ต่อมาครับ ท่านสามารถแชร์ได้จากไฟล์ตรงนี้นะครับท่านจะแชร์ไฟล์จาก Dropbox ก็ได้ OneDrive ก็ได้ Google Drive ก็ได้หรือ Box ก็ได้ครับแล้วแต่ท่านนะครับ โอเคนะครับใน Basic Share นั้นนะครับเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะแชร์เฉพาะจอหมายว่าสกรีน1นี่หมายว่าแชร์ทั้งจอนะครับเต็มหน้าจอหรือจะแชร์เฉพาะโปรแกรมนะครับเช่นตัวอย่างของ PowerPoint ตรงนี้นะครับผมจะแชร์เป็น PowerPoint ให้ดูก็แล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ พอเราแชร์เฉพาะ PowerPoint ปั๊บนะครับมันก็จะโชว์แค่ PowerPoint ในหน้าจอของ Zoom นะครับตรงนี้คือไมโครโฟนนะครับของเราอันนี้คือกล้องของเรานะครับอันนี้คือ Security นะครับก็คือเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะให้ใครทำอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ Control นะครับสมาชิกต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแชทนะครับระหว่างเรากับ สังเกตว่าตรงนี้จะไม่เห็นเครื่องมือที่ผมเปิดเห็นไหมฮะเพราะว่าผมไม่ได้ share screen นะครับผมแชร์จาก PowerPoint เพราะฉะนั้นใน Zoom มันก็จะไม่เห็นนะครับซึ่งมีประโยชน์มากนะครับ trick นี้นะครับ Pause นะครับถ้าเราต้องการจะหยุดชั่วคราวนะครับตรงนี้เป็น Annotate ก็คือการใช้เครื่องมือต่างๆในการเขียนหรือการบรรยายของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ Remote Control หมายความว่าเราจะสามารถอนุญาตให้สมาชิกเข้ามาควบคุมเมาส์ของเราได้นะครับโดยการ Auto Accept ก็ได้หรือว่าแชร์ Clipboard ก็ได้แล้วแต่เรานะครับตรงนี้นะครับในเครื่องมือ More นะครับก็จะมีการ Record นะครับ Record ได้นะครับแล้วก็ แชร์ Sound ได้นะครับอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งหลักๆก็จะมีที่ใช้บ่อยๆก็คือตรงนี้ครับ ก็คือ annotate นะครับแล้วก็แชร์ตรงนี้นะครับที่ใช้บ่อยๆนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็คือการ stop การแชร์นะครับ หมายความว่าเราจะหยุดการแชร์นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไม่ยากครับลองฝึกใช้ดูครับ